สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพี่น้อง พบพ้อเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผาวแฮง พอน้องเดือนโทรไปตามให้น้องเดือน ฟ้าวมาฟ้าวมาว่าซั่น เพิ่นดูดน้ำพี่น้อง ดูดน้ำออกแต่นา บ่ได้ถือหยังมา ปลาไปเบิดแล้วว่าซั่น ปลารวยเรียรวยเรียว่าซั่น ปลาบืนไปนำแล้ว ฮักษาจนสิบ่ทันแล้วว่าซั่น พอน้องเดือนเป่งคลองน้ำพี่น้อง ดูดน้ำออกแต่นาพี่น้องเอ้ย ยามดำก็ดูดเข้า ยามสิเกี่ยวก็ดูดออกพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็สิตกดินนะพี่น้องเอ้ย มันก็อยู่ในป่าเขา
เห็นแต่ถือกล้องย่อเลยจ้ะ มันก็สิเลาะ
เห็นบ่พี่น้อง แล่นดิดดิดดิดอยู่นั่น ปลา แต่ว่าน้ำก็ยังหลายเนาะ เฮาก็ยังบ่ได้งม บกบ่ได้บ่เฮ้ยทางนี้ เหลือแต่ทางนั้นบ่ เหลือแต่ทางนั้นได้เนาะ ยังหลายอยู่เด้น้ำทางนั้นนะ น้ำก็ยังหลายเติบพี่น้องเอ้ย ยังไหลอยู่ รั่วๆ อยู่ พี่น้อง เปิดมาบัดนี้มืดเลยพี่น้อง ได้ปูพี่น้องเอ้ย ได้แต่ปูกับเต่า ได้เต่าตัวหนึ่ง ปลาก็ได้อยู่พี่น้อง ได้ปลาค่อน้อย ปลาเข็ง ปลาดุกน้อยแน่พี่น้อง ปลาขาวแน่ พอดีเมือป้อน อันเมือปิ้งให้น้องเดือนกินปลาขาว น้องเดือนคาร่ำแนวกิน แมงดาก็ได้ โอ้โห พี่น้อง ได้ทั้งปูได้ทั้งเต่า โอ้ย พี่น้อง ข้าวเขาเจ้ายังบ่ทันสุก ข้าวแม่น้องเดือนผาวา สุกไปเลยเนาะพี่น้อง โพดโพ มืดตื้อๆ พอน้องเดือนเห็นหุ่งอยู่ พอน้องเดือนก็เก็บจักพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นไง
สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มืดตึ๊บเลย ค่ำมับพี่น้อง เอาเมือไว้เถียง เพราะว่ามื้อแลงเอาเมือเถียงคือเก่า
โดย แล้วก็ จากที่เมื่อคืนนี้เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มาต่อตอนเช้า
พ่อน้องเดือนสิพา
พ่อน้องเดือนเป็นตากล้องต่อไปยามหลุมปลาพี่น้อง
เบิ่งหลุมปลาพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันพี่น้อง ตอนเช้าๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิเกี่ยวข้าว โอ้ ครึ้มฝนมาเลยบ่ได้เกี่ยวซ้ำพี่น้อง ฝนตก เบิ่งหลุมปลาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลุมปลาไว้ ไปลุ้นกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ย เฮ็ดได้สองหลุมพี่น้องเอ้ย พี่น้องขุดหลุมไว้ โอ้ย ปลาบ่มาเลยทางนี้ บ่มีพี่น้องเอ้ย หลุมนี่ ไปเบิ่งต่อ ไปเบิ่งหลุมต่อไปพี่น้อง ก่อนอื่นไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อน้องเดือนแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ ไผที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ได้แล้วพี่น้องนี่ ปลาอีหยังเนาะ ปลาข่อพี่น้อง นี่ อีข่อพี่น้องเอ้ย ปลาดุกบ่มีไว้มื้อนี้ เมื่อวานนี้ได้แต่ปลาดุกเมื่อวาน มื้อนี้ได้ปลาข่อพี่น้องเอ้ย สามโต ปลาข่อน้อยพี่น้อง ปลาข่อน้อยสามโต เสียงหยังวะ เข้าไปเบิ่งอยู่ในอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดหลุมไว้อีกอยู่ในพี่น้อง ไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้า โดดออกแต่หม้อ อุ้ย ยามเช้าพี่น้องเอ้ย อุ้ย เฮ็ดทางมันไว้ โอ้ อยู่นี่ก็มีพี่น้อง โอเค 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 อยู่นี่ก็มี อยู่นี่ก็มีพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องนี่ เฮ็ดหลุมไว้ โตอยู่นี่ หนึ่งโต สองโต สามโต แต่ก็ปลาเข็งบ่เนี่ย ปลาเข็งก็ นี่ เดี๋ยวเฮ็ดหลุมพี่น้องเอ้ย เบิดพี่น้อง เดี๋ยวส่ำนี้แหละเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ปลาหลุม เบิ่งทางปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 นี่ เดี๋ยวจะหมอนำพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบ่อนมันอยู่เนาะพี่น้อง ป๊าด ทางปลาพี่น้อง เสียงปลาก็สนั่นอยู่ โอ้ บ่ลงดอกพี่น้องเอ้ย แกงปลาเขามันมุน นี่คือปลาเขาเป็นควันเนาะ ไปกลับพี่น้องเอ้ย พอแล้วซั่น มันบินออกมา <coughs> นี่พี่น้องเอ้ย ปลาขุด ปลาหลุม ขุดหลุมไว้พี่น้อง เวลา โอ้ย โดดออกแต่หม้อ เอ้ย ปลาค่อมันมักโดดพี่น้องเอ้ย ให้ก็เพิ่นมีตีน เอาซื่อๆ ปลาค่อนี่ก็ได้ ได้แต่ปลาค่อมื้อนี้พี่น้อง วานนี่ปลาดุก มื้อนี้ปลาค่อ เอ้า เอาอีกแล้ว โย่ งูก็พองูบัดนี้ เสร็จ งูสิบ่ใส่กูสิบ่ดอ ปลาโดดออกแต่หม้อพี่น้องเอ้ย เอาเลย มันคือบ่ได้ย้านบ่ได้ เอ้า
สบายดีพี่น้อง หากะถางไปได้น้อยหนึ่งพี่น้อง ยังอยู่ ยังหกอยู่ ถางยามมื้อเช้า มื้อละเล็กมื้อละน้อย ข้าวเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ ยาก ยาก กล้องเฮาคือบ่เป็นธรรมชาติวะ ข้าวสุกเหลืองเต็มท่งพี่น้องเอ้ย นาแม่น้องเดือนพู้น ทางพู้นจนก่อยเลย แถวนี้มันบ่งามพี่น้อง สุกแต่แถวแคมมัน หม่องสุกหม่องยังเขียวปนกันไป พายุก็พอพายุพี่น้องเอ้ย อยากเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยว พวกพายุก็มา น้องเดือนก็ยังบ่หายดีเลย ก็สิได้เกี่ยวข้าวสองผัวเมียอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย คิดมาแล้วเมื่อยเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องสู้แหละชีวิตเฮา อันนี้ข้าวเขานาบ่าวขวัญพี่น้องเอ้ย งามคัก ว้าย ข้าวแม่น้องเดือนพู้น ทางพู้น สุกจนว่าแดงจนก่อยเลย ช่องไฮ่นี่เพิ่นยังบ่ทันสุก ไฮ่ตะกร้าพี่น้องเอ้ย ดำทีหลังแล้วบ่ทันสุก โอ้ย สุกแฮงอีหลีไฮ่นี่ โอ้ย พี่น้อง มันสุกคักสุกแน่แท้นี่ ก่อยเบิดแหละ สุกคักอีหลีข้าวนาแม่น้องเดือนนี่ นาบ่าวขวัญยังเขียวอยู่ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามเช้าๆ เนาะพี่น้อง อากาศก็ดีดี ลมเย็นโฮยโฮย เมฆก็ไล่อยู่ ฝนสินำลงมาเด้นี่ เฮาก็สิบ่ได้เกี่ยว ตอนแรกว่าสิเกี่ยวมื้อนี้พี่น้อง คันเป็นอันนี้ก็หยุดซะก่อนแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ย้านคือกัน ย้านได้ตากผ่อนข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่แห้งก็ดำ บาดเฮาสีกินยามแล้งนะพี่น้อง เม็ดข้าวมันดำ เฟืองก็บ่งาม อาจไว้ให้งัวให้ควายก็ได้ เอาละพี่น้อง มื้อนี้จะมาพักผ่อนเลยพี่น้อง ใผที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี